ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง 53% อย่าลืมกดติดตามช่อง MAOKUMA และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ จอร์ดี้กลับมาอีกครั้งครับผมกับการตามล่าเคียวที่เขาบอกว่าหายากกว่า 3 ดาบถึง 3 เท่า ขอคำคมให้จอร์ดี้หน่อยฮะเพื่อให้เขานั้นได้เคียวเร็วๆถูกใจคอมเมนต์ไหนก็เอาจอร์ดี้ไปเป็นผัวได้ที่บ้านเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกับช่อง MAOKUMA ด้วย ตอนนี้เราใกล้จะ 800,000 sub กันแล้ว แต่กูยังไม่ได้ทำ Q&A ของ 700,000 เลยรอหน่อยแล้วกันนะใกล้จะทำแล้วให้กูหายกักตัวก่อนเขาจะได้เคียวหรือไม่ในวันนี้ไปดูกัน let's go ผมเนี่ยจะเป็นเหมือนคุณได้หรือเปล่าครับเกเรซิน
นายเองก็ต้องตามหาวันพีชนายเองก็เป็นได้นะ บุรุษใจเกเรนะ
<laughs> ผมจะเป็นได้จริงเลยครับเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลย
ออกไปตามหามันซะ ทุกสิ่งฉันได้ทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้ว
และนี่คือเรื่องราวก่อนที่จอห์นดี้จะเจอวันพีซและได้เป็นสุดยอดบุรุษใจเกเร MAOKUMA X คิงพีซ24 ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ อ้าว เฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ VIP และ ID Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้น คลิปที่แล้วเราได้ดาบรอมาแล้วฮะ เดี๋ยวเราเอาดาบรอมาตีเจ้าทะเลกันดูดีกว่าว่ามันจะเจ็บแสบขนาดไหนกันเชียว มันจะเฟี้ยวหรือเปล่า แต่ก่อนหน้านั้นขอเปลี่ยนผลเป็นผลน้ำแข็งก่อน โอ้สไลด์หนอน โอ้สไลด์หนอนแบบพัตครเอาอีกแล้วพวกมึงเอาอีกแล้วมึงเห็นเรือกูเป็นสองแถวอีกแล้วหรือไงพวกมึงเนี่ยโอ้โหแต่ละคนแม่งก็มีผลมังกรบินได้ก็ไม่บินกันจะมานั่งเรือทำไมกูถามจริงนะพวกมึงเนี่ยฮะนี่เรือใครวะเนี่ยแล้วกูไม่ใช่เจ้าของเหรอกูไม่ได้ขับด้วยกูได้ยืน จะโดนรีคุยมอะไรกันพวกมึงวะเนี่ยเอาเฮ้ย ช่างแม่งแล้วกันเอาไปเลยกูให้ใช่แล้วกูให้มึงขับไปไกลๆก่อนแล้วกูค่อยเสกใหม่ยังไงล่ะ <laughs> ให้พวกมึงตายกันให้หมดเลยกลางทะเลน่ะโอเคตายเกลือเรือดีไป Let's go นี่แหละแผนชั่วของจอห์นดี้ล่ะก่อนจะไปตีเจ้าทะเลเราก็ต้องมาเช็คอินที่เกาะแรกกันก่อนนะเพราะมันใกล้ที่สุดยังไงล่ะโอเคเช็คอินเลยระหว่างเดินทางก็เหมือนเดิมฮะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ gift card นะฮะมูลค่า100 Robux 2โค้ดนะครับเราจะแจกเหมือนเดิมเลย1โค้ดขึ้นมาเลยฮะนี่คือโค้ดแรกนะครับใครใส่ก็ได้ไปเลยนะ100 Robux แล้วก็มี1โค้ดนะครับซ่อนอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ก็หากันเอาเองละกันนะจ๊ะโอเคไปตีกิ้งกือทอดต่อและกิ้งกือทะเลน้ำในครั้งนี้ก็เป็นตัว secret อีกแล้วฮะตัวสีดำแม่ให้กูทายเลยแม่ง tier 1แน่ๆตัวนี้แต่มาลองดูดินี่อุ้ยใช้ดาบรอฟันโคตรแรงเลยเฮ้ยโคตรเจ๋งไปเลยมาโคตรเฟี้ยวนี่แหละฮะ combo ใหม่ <laughs> สุดยอดดาบรอนี่มันเจ๋งจริงนี่ฮะเสียบแล้วก็จวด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 รัวๆ skill X ยิงได้โอ้โห เท่ระเบิดเถิดเทิงตีอยู่ดีๆไม่รู้ใครแม่งขี่เรือมาเฉยเลยถ้ามาชนเกาะกูเอาเฮ้ยอะไรของมึงวะเนี่ย มึงตกลงมาตีหรือมึงมาขี่เรือเล่นกูถามจริงและบัดนี้กิ้งกือทอดกำลังจะตายนะฮะมาดูดิครั้งนี้กูจะได้แบบกล่อง tier 2ขึ้นไปบ้างหรือเปล่าฮะแม่งเอ้ย2 3 4 5คลิปที่แล้วเนี่ยกูได้แต่ tier 1หลังจากที่กูได้3ดาบกูก็ได้แต่กล่อง tier 1มาตลอดเลยน่าเศร้าจริงจอนดี้ครั้งนี้ขอ tier 2ขึ้นไปนะเพลงดาบใจเกเรรูปแบบที่1นี่เลยพาอัดตูดนี่เรียบร้อยตาย <laughs> นี่ตัว secret ตายแล้วมาดูดิกูจะได้สีอะไรไม่ใช่กูจะได้กล่องอะไรนี่มันต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ไหนว่าทางเข้าโอ้โอ้โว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 ้ tier 1 <laughs> เกลือเด็กอีกแล้วจอร์ดี้ไม่น่าเลยและระหว่างที่ AFK อยู่ดีๆฮะ <laughs> เจ้าทะเลเกิดไม่ใช่บิ๊กมัมเกิดเฉยเลยครั้งนี้แหละ <laughs> ครั้งนี้ดาบมึงต้องเป็นของกูได้เลยกูตีมาจะ8 ล้านตัวแล้วแม่งไม่ได้หำอะไรเลยได้แต่ gem มึงเอามาทำหำอะไรวะกูอยากได้ดาบของมึงอ่ะดาบฟีนิกซ์โลกันของมึงอ่ะดาบไฟแห่งนรก <laughs> อยากได้เหลือเกินมันแปลงร่างเป็นธนูได้ด้วยเกิดได้ไม่ถึง1 นาทีแม่งคนมาลุมตีกันเต็มเลย <laughs> FC เยอะเหลือเกินเลยนะบิ๊กมัมตัวเนี้ยโอเคเราจัดบ้างแล้วกันนี่ใช้ผลน้ำแข็งไปเลยรอบเนี้ยยิงจวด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 นี่แข็งเลยดิเหมือนอยู่ขั้วโลกเหนือหรือเปล่าครับนี่แช่แข็งแล้วก็เจอดาบรอหน่อยแล้วกันฟันจวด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 รัวๆโอ้โหโคตรแรง combo ใหม่ในตำนานห้าวได้ไม่ถึง1 นาทีแม่งตายโหงซะแล้วทุกคนผลน้ำแข็งกู <laughs> แม่งโคตรกระจอกเลยแบบนี้ต้องเอาผลแก๊สมาแล้วล่ะไม่น่าไหวไปเปลี่ยนผลแก๊สก่อนดีกว่าไอ้หนูมีแก๊สขายมั้ยจ้าลุงจะซื้อไม่มีมึงจะเอาไปต้มมาม่าเลยควายไม่ใช่ผลแก๊สโอเคตอนนี้แมลงสาบใช้โปรบินมาแล้วทุกคนโอ้โหบินเหมือนผีเลยชิบหายแล้วก็ยิงยิงจวดจวดไหนวะมอน <laughs> ไหนบิ๊กมัมคนไหนวะเนี่ยกูมองไม่รู้เรื่องเลยไอ้เวนเอ้ยอ๋อนี่ไงตัวนี้นี่เองโอเคจวดจวดไปเลยแล้วกันจวดจวดฟันฟันปานใจเกเรรูปแบบที่หนึ่งมึงต้องเจอฮาคิราชุนจากบ้านหนอนยายตึงก่อนเลยนี่เลยบุมบุมหลับเลยดิหลับไหลหลับไหลเจอหน่อย skill อ้อมึงยังใช้ skill ได้อีกเหรอวะขอเลยนะ <laughs> ดาบนะถึงเคลียร์จะไม่ได้ใน EP นี้แต่ขอดาบมึงก่อนได้ไหมบิ๊กมัมกูไม่เอาหัวมึงนะไอหัวไฟหน้าโง่นั่นนะ <laughs> มันดูตลกมากเลยกูนึกว่าใครมาติดไฟนีออนบนหัวจอร์ดี้นะแต่ก็ได้มานะกูจะไม่ใส่แน่นอนกูขอดาบมึงนะขอเลยนะบิ๊กมัมนะจัดฮาคิตึงๆลากหัวคมๆไปอีกหนึ่งทีนี่หลับไหลหลับไหลแล้วก็ยัด skill ไปเลยฮะใกล้ตายแล้วเว้ยมันใกล้ตายแล้วดาบพี่ตื่นเต้นจังเลยต้องได้ดาบแล้วแหละจังหวะนี้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วตีมาเป็นล้านตัวแล้วนะขอแล้วนะ GM Admin นะก่อนอัปเดตฮาโลวีนกูขอดาบมันก่อนนะแล้วก็อย่าหา nerf แล้วกันนะดาบนี้ได้ข่าวมันแรงดูดิมีคนใช้อยู่ด้วยเนี่ยมันจะตึงเกินไปแล้วนะ วัชวาชาจูมอ้าวมันไม่ตายแต่กูตายแทนเฮ้ยมันใกล้ตายแล้วนะเอาไว้ตายดิเฮ้ยฟันมันเลยเย้เว้ย ได้แล้วเว้ย Phoenix Blaze ดาบโลกันแห่งนรก เย้จอห์นดี้นายทำได้นายไม่เกลือแล้ว EP นี้ ใครได้ดาบนี้แล้วบ้างคอมเมนต์หน่อยละกันนะใครยังไม่ได้ก็คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับว่ายังไม่ได้แต่จอห์นนี่ได้แล้วนะจ๊ะโอ้ยโคตรเท่ไปเลยนี่หรือนี่ดาบฟินิกซ์แห่งนรกว้าวดาบที่ก็บอกว่าสามารถกลายร่างเป็นธนูได้และ damage แรงโคตรๆเลยนี่มันเจ๋งไปเลยแต่ทำไมกูใช้ skill ไม่ได้หรือว่าดาบนี้ไม่ใช่เป็นดาบแต่เป็นต้องใช้ค่า melee อย่างนั้นหรือเฮ้ยอะไรกันประเด็นคือตอนกูได้ดาบนี้ปุ๊บมันรีค่า stat ให้กูเลยโอ้โคตรดีเลยเว้ยอะไรกันวะเนี่ยเกมนี้รี stat ให้ฟรีเหรอเมื่อได้ดาบนี้เจ๋งโคตรงั้นครั้งนี้เราก็ต้องอัพแบบนี้สินะ หมดเวลาเล่นสายดาบแล้วเรามาเล่นดาบนี้กันดีกว่า ไปลองดูกันดีกว่าว่า damage มันจะแรงขนาดไหนกันเทียววะดาบเนี่ยพอเคลือบฮาคิแล้วมีไฟติดด้วยวะโคตรเท่ไปเลยสมก็เป็นดาบแห่งนรกจริงๆไหนมาลองดูดิไหนขอฟันก่อนชอบพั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 บโอเคโอเคกูตายไหนขอลอง skill หน่อยดิ skill Z กลายร่างเป็นธนูยิงได้ปุ้มวู้ออกเป็น phoenix ไปเลยโคตรเท่ว้าว skill X เอ้ยอะไรวะเนี่ยมันมีไฟรอบๆ3อันคืออะไรวะ กูเล่นไม่เป็นดาบนี้มาเล่นยังไงนี่เอาใหม่ดินี่ skill Z นะทุกคนยิงธนูออกไปได้เฮ้ยย่าโคตรเจ๋งไปเลย skill X ก็จะมีไฟอ้อนี่อ้อเราสามารถคลิกได้เป็นการยิงธนูโอ้โคตรเจ๋งคาตาคุริวันนี้กูจะมาเอาผ้าคลุมมึงนี่ยิงไปเลยนี่เคยเจอหรือเปล่า phoenix กูน่ะเอ้ยมันหายไปไหนวะเฮ้ยยิงอ้าวไม่ทันแล้วหมดแล้วโอ้โหโคตรแรงนี่ยิง phoenix ใส่ตัวแล้วก็นี่ลากหัวคมๆลากหัวคมๆลากเฮ้ยเป็นไงล่ะคิดว่า warp ได้แล้วเท่เหรอยิงไปอีกทีนึงแล้วก็ใช้ skill โอ้กูโดนต่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่แลกหมัดแลกหมัด กูจะตายกูจะตายแล้วช่วยกูด้วยพวกมึงถ้าดาบนี้เอาไปตีเจ้าทะเลมันน่าจะเฟี้ยวมากๆขอผมนั้นฝึกดาบนี้ให้คล่องก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปจวดๆกับเจ้าทะเลคิดว่าน่าจะเลือดไหลเป็นสายน้ำแน่นอนนะนี่ยิง <laughs> ยิงแล้วก็ สับนี่ลากหัวลากหัวคมๆลากหัวคมๆและแล้วเจ้าทะเลก็เกิดเรียบร้อยแล้วถึงเวลาที่เราจะลองดาบแห่งโลกโลกันนี้ <laughs> ไปตีมันดูดิว่าเลือดมันจะไหลเร็วขนาดไหนกันเทียวไป let's go และตอนนี้เรามีกับ2สหายที่ใช้ผลเดียวกันและก็ดาบเดียวกันโอ้โหนี่มันสามพี่น้องดาบเพลิงแห่งนรกโลกานี่หว่าโอ้ยชื่อโคตรเท่เลยเราได้แก๊งใหม่แล้วฮะตอนนี้ <laughs> เรามีหน้าที่รับจ้างในการตีเจ้าทะเลนั่นเองไปลุยกันเลยสามพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะเท่ขนาดไหนสามคนนี้ <laughs> นี่ไป let's go ขบวนการจอห์นนี่เรนเจอร์ถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วสามพี่น้องเรากำลังจะลงไปจะสังหารมันไป let's go อีฮ่าสไลด์หนอนไปเลยเฮ้ยโอ้ความเท่นี่มันอะไรกันนี่แหละเขาเรียกว่าทำกันเป็นขบวนการมาแล้วนี่หน่วยรับจ้างสังหารกิ้งกือทอดมาแล้วจ้าสมศักดิ์นายไปตีทางขวานะไอ้สมชายนายดูแลหัวมันไว้โอเคจอห์นนี่พร้อมแล้วมายิงลากหัวเลยป๊อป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 โอ้โหดูฮะโอ้โหโคตรแรงเลือดไหลเป็นสายน้ำเลยโอ้ยิงยิงยิงลากหัวลากหัว โคตรเจ๋งไปเลยว่ะเฮ้ยดาบเนี่ยกูชอบมากเลยแต่อยากได้เคียวมากกว่าลากลากลากเลยนั่นแหละโอ้โหเลือดแม่งไหลโคตรเร็วเลยฮะเขาบอกว่า damage แม่งแรงมากเลยนะไอ้ดาบเนี่ย <laughs> สมก็เป็นดาบนรกแห่งโลกาจริงๆเลยว่ะชอบมากใครได้หรือยังคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะจ๊ะแต่จอนนี่ได้แล้วนะเด้อเกิดภาวะฉุกเฉินเกิดภาวะฉุกเฉินตอนนี้สึนามิจะมา <laughs> แม่งเอ้ยใครเรียกสึนามิมาวะเฮ้ยโอ้ยอุตส่าห์ลากหัวคมๆอยากมองมันเลยตอนนี้เลือดมันเหลือครึ่งแล้วทุกคนโอเคเฮ้ยแล้วแก๊งกูหายไปไหนหมดแล้ววะที่มาของคำว่าลากหัวจนเช้าอะทุกคนโอ้โหกันวัยรุ่นฟินฟานยังไม่ขนาดนี้นะเนี่ยเฮ้ยนี่ฟินฟานมีหรือเปล่าเจ้าทะเลนะเฮ้ยไม่ดราม่านะทุกคนกูพูดเล่นเดี๋ยวแม่งมาถล่มจอนดี้กูตายหลบหลีกแบบดิจิตอลนี่เฮ้ยเดินบนทะเลได้เท่ขนาดไหนไปนี่ไงเดอะแก๊งกูอยู่นี่นี่เองโว้มาละมันใกล้ตายแล้วผู้บ่าวยิงมันไปยิงยิงยิงสับเข้าไปเรียบร้อยตาย <laughs> กระจอกนะแล้วกล่องในวันนี้กล่องคือว้าว tier 2ว่ะเฮ้ยใช้ได้อยู่ แต่ไม่ได้ของเลย <laughs> เฮ้โอเค อีกสักตัวแล้วกันโคตรเจ๋งเลยชอบมากว่าดาบเนี่ยมาตีเจ้าทะเลได้มันดีนะลากหัวนี่โคตรชอบเลยไป let's go และนี่ใครพิมพ์หำอะไรวะเนี่ยถึงที่หมายอย่างปลอดภัยโอเคเฮ้ยใครเฮ้ย <laughs> อยู่ๆมึงจะเผากูแล้วเฮ้ยไอ้กิ้งกือนั่นน่ะเฮ้ยหรือว่าอยากตายกูถามจริงเอาอยู่ๆมันก็เผาเรือกูเฮ้ยแล้วมึงเผาลูกน้องกูทำไมลูกน้องกูไม่เฮ้ยเชื่อดิสงสัยที่บ้านไม่มีใครเลี้ยงดูขาดความอบอุ่นอยากเล่นกับเพื่อนแต่เพื่อนตายไปแล้วมึงเผาเพื่อนตายเลยนะไอ้นี่มันแสบจริงๆเลยแล้วก็เจ้าทะเลในวันนี้ก็ตัวสีแดงแรงฤทธิ์โอเคจัดการเลยแล้วกันนะลากหัวมันก่อนเลยชอบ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 แต่ระหว่างที่ลากหัวอยู่ดีๆก็เหมือนจะมีคนอาฆาตแค้นกูหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะไอ้กิ้งกือตัวเดิมดูมันจะเผากูเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมังกรตัวนี้ไม่พอมันยังมีมังกรคนอื่นมันจะกระทืบกูอีกเหรอวะเนี่ยเฮ้ยจอร์ดี้นี่มันฮอตฮิตขนาดนั้นเลยเหรอวะใครก็ได้ช่วยกูทีมันจะฆ่ากูแล้วเนี่ยช่วยกูทีไม่ กูตาย ที่มาคำว่าขาดความอบอุ่นแต่ก็ยังดีที่กลับมาทันโอเคมันยังไม่ตาย <laughs> ไม่เป็นไรลากหัวต่อเลยชวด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 เรียบร้อยเจ๋งจริงเลยชอบจริงเลยวะเฮ้ยแกตายแล้วแกตายแล้วลากลากไปเลยลากลาก เลือดเยอะนะมึงเนี่ย จัดเลยจวดจวดจวดสังเวยให้แม่น้ำคงคางอย่าหาย ชักดาบออกมาเอาโอ้โหแค่ชักดาบก็ตายเลย <laughs> โคตรเจ๋งไปเลยจอร์ดี้นี่มึงที่ใช้พลังจิตได้หรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยประตูอยู่ทางไหนอีกแล้วกูหลงประตูอีกแล้วเฮ้ยขอกล่องดีๆหน่อยกล่องดีๆเฮ้ยกล่องอะไรอ่ะไอ้ tier 2ใช้ได้ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ เฮ้ยนิ่งเลยโอเคได้แก๊สมาด้วยว้าวโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะจ๊ะทุกคนแม่ได้ดาบสุดหล่อเทพแล้วก็เฟี้ยวจัดประหลัดบอกเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าคลิปหน้าเราจะได้เคียวกันแล้วนะจ๊ะ อวยพรให้จอร์ดี้ด้วย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างใน ใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป